สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานำพระสถูปแก้วคริสตัลนำมาให้กับทุกๆท่านได้ชมกันนะคะสำหรับหลายท่านที่กำลังมองอยู่นะคะ ก็สามารถลองเลือกชมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองรีวิวในแต่ละองค์ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเริ่มจากองค์แรกเลยนะคะ องค์นี้เลยค่ะ นี่เป็นรูปลักษณ์ในตำนานก็คือรูปทรงระฆังคว่ำหรือว่าทรงโดมนะคะ นี่ กลิ่นอายดั้งเดิมเลย ข้อดีสำหรับองค์รูปลักษณ์นี้นะคะ ก็คือถ้าเรามีพระอบเล็กๆ หรือว่าองค์พระพุทธรูปเราสามารถนำมานะคะ ตั้งวางไว้ด้านในได้เลยนะคะ งานต้องบอกเลยนะคะ ว่างานของเราเนี่ยจะเป็นเกรดคุณภาพเลยนะคะ เนื้อหนามากนะคะ เกรด A เลยนะคะ สำหรับองค์ทรงโดมนี้สูงอยู่ที่ 17 เซนติเมตร ตรงนี้นะคะจะเป็นยิงเลเซอร์ Wisdom Eye หรือว่าดวงตาแห่งการตื่นรู้ ดวงตาแห่งพุทธะสี่ด้านเลยค่ะ ที่เห็นนี้อาจจะเป็นเงาซ้อนแต่จริงๆแล้วคือสี่ด้านนะคะ นี่ก็คือรูปทรงโดม ทรงระฆังคว่ำ เกรดงานหนามากเลยนะคะ คุณภาพเลย สำหรับถัดไปนี่องค์น้อย นี่น่ารักเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นทรงดอกบัวบาน สำหรับท่านที่ต้องการไม่ได้แบบขนาดใหญ่ สามารถนำไปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุได้นะคะ งานแก้วสวยนะคะ เป็น2ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็คือตัว body ชิ้นบนก็คือทั้งบนก็คือเป็นฝาครอบบิดเกลียวนะคะ นี่ก็จะอยู่ที่ความสูง 10 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาก่อนนะคะนี่ฝาบิดเกลียว ฝาตรงนี้เป็นหยดน้ำนะคะ สวยงามนะคะ วัสดุงานโอเคเลยนะคะ นี่เกรดงานคุณภาพ ช่องบรรจุก็ได้เยอะเลยนะคะ นี่ช่องบรรจุก็จะได้อยู่ในระดับนี้เลยค่ะ นี่เป็นดอกบัวบาน เป็นงานแก้วคริสตัลนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นงานแก้วคริสตัลหมดเลยนะคะ และนี่ก็คือทรงดอกบัวตูม สวยงามจำลองรูปลักษณ์มานะคะ เหมือนเป็นทรงทนาน พุ่มข้าวบินดอกบัวตูมนะคะ ก็จะมีฉัตรทั้งหมด 7 ชั้นนะคะ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนี่ตรงนี้เป็นฝาบิดเกลียวนะคะ สามารถถอดออกมาได้ แล้วก็มีช่องบรรจุ สำหรับองค์นี้นะคะ จะอยู่ที่ความสูง 11 เซนติเมตร เนื้อเกรดหนามากนะคะ คือข้อดีของงานแก้วคริสตัลเลยก็คือเวลาเรานำพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุด้านในเนี่ย เรามองออกไปข้างนอกจากข้างนอกมองไปข้างในเนี่ยเราจะเห็นองค์พระธาตุนะคะ ได้ชัดเจนเปรียบเหมือนเป็นแว่นขยายนะคะ คืองานแก้วเนี่ยมันยังไงก็เป็นงานที่ทรงคุณค่านะคะอยู่ได้ตามกาลเวลานี่คือยาวนานมากเลยนะคะ และนี่นะคะนี่ก็จะเป็นสินค้าตัวใหม่ๆที่เราลงมานะคะได้ประมาณ1เดือนแล้วนี่ก็จะเป็น เรียกว่า ดวงแก้วมณีนะคะเยอะมากแต่จำได้หมดค่ะ ดวงแก้วมณีนะคะตัวนี้นะคะจะมีกลิ่นอายแบบ วัชรยานด้านบนนะคะจะเป็นสัญลักษณ์ นี่ สัญลักษณ์พระอาทิตย์และดวงจันทร์ เห็นไหมคะ สุริยันจันทรานะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยอัญมณีนะคะมีรูปทรงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็ฐานเป็นดอกบัว นะคะ มีกิมมิกเล่นทุกอันเลยนะคะที่ตรงฐานเขาก็จะมีแกะสลักงานนะคะสวย นะคะช่องบรรจุก็กำลังดีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นขนาดนะคะความสูงน่าจะอยู่ที่17หรือ18นะคะนี้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่ง แล้วมาดูแถว2นะคะ ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมมากๆเลยนะคะลูกค้าชอบมากนะคะ นี่เลย นี่เป็นทรง รัตนมณีนะคะรูปทรงดอกบัวตูมแต่ว่าตรงด้านบนนะคะ นี่ฝาด้านบนอันนี้เป็นฝาไม่ได้เป็นบิดเกลียวนะคะแต่ว่าฝานี่สวยมากนะคะเจียระไนเป็นเหลี่ยมเลยสวยเลยนะคะ ที่บอกว่าเป็นรัตนมณีก็คือเป็นสัญลักษณ์รัตนมณีตรงนี้ค่ะ อัญมณีแห่งการตื่นรู้นี่ค่ะเห็นไหมคะ ในรูปลักษณ์กลิ่นอายแบบทางวัชรยาน นะคะนี่ นะคะโฟกัสนิดนึง แล้วก็ตรงฝาเนี่ยนะคะเรียกว่าเจียระไนออกมาแบบประกายมากๆนะคะสวย สวยเลยนะคะนี่ก็อยู่ที่ขนาด16เซนติเมตร หนามากเกรดงานหนามากค่ะ นะคะโดยเฉพาะตรงฐานนี้แบบ นี่ค่ะ หนาประมาณ1นิ้วอะค่ะ ช่องบรรจุก็กว้างนะคะใส คริสตัลแก้วคริสตัลใสสวยค่ะนำ พระธาตุมาบรรจุจะมองเห็นได้ชัดเจนมากนะคะ นี่ก็จะเป็นสินค้า best seller เหมือนกันนะคะ และนี่ก็เป็นน้องใหม่นี่เป็นทรงน้ำเต้า นะคะที่บอกว่าทรงน้ำเต้าจริงๆก็คือ รูปลักษณ์ตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนกะโหลก อัญมณีหรือว่าเป็นแบบน้ำเต้าศักดิ์สิทธิ์ นะคะหม้อน้ำศักดิ์สิทธิ์ พิเศษตรงที่ว่า รูปลักษณ์นี้นะคะก็คือตรงกลางนี้ช่องบรรจุภาชนะจะ ยิงเลเซอร์พระพุทธเจ้าของเราหรือว่าพระศากยมุนีในคติของทางวัชรยานนะคะ นี่ สี่ด้านเลยค่ะ สวยงาม เห็นไหมคะด้านบนนะคะด้านบนก็เป็นฝาจับตรงนี้ก็จะเป็นอัญมณีเป็นหยดน้ำเป็นกะลกเป็นหยดน้ำนะคะ สวยค่ะตรงฝาจับระยิบระยับมากนะคะเจรไนเป็นเหลี่ยมเหมือนเป็นเพชรเลยค่ะ แล้วก็มียิงเลเซอร์ลายเมฆ นะคะมีฐานบัวตรงช่องภาชนะบรรจุอยู่ตรงนี้ค่ะ ในสเปคแต่ละอันนะคะเราจะมีรายละเอียดบอกว่านี้สเปค มีช่องบรรจุเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวน้องใหม่ที่มาคู่กับอัญมณี ดวงแก้วมณี นี้กับอันนี้นะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,250 บาท ราคาสามารถจับต้องได้ไม่แพงค่ะถ้าเทียบกับงานแล้วอันนี้งานเกรดหนามากเลยนะคะ ลูก ที่เป็นทรงกลมนี่โหหนามาก ทีนี้มาดูแถวหลังแถวหลังหลายท่านอาจจะคุ้นชินแล้วมาดูพระเอกของเรานะคะนี่จะเป็น <laughs> อันนี้จะบังนิดนึง นี่จะเป็นตัวเอกเลยนะคะเรียกว่า best seller มากๆเป็นตั้งแต่เริ่มต้นของการเปิดเพจเลยนะคะ นี่คือรูปทรงEnlightenment Stupa ก็คือพระสถูปแห่งการตรัสรู้ในรูปหนึ่งในรูปลักษณ์ของวัชรยาน1ใน8นะคะ เป็นตัวที่ยอดนิยมมากๆแล้วก็ได้ถูกต้องตามตำราเลยนะคะเป็นตัวแทนพระวรากายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆแล้วคือความหมายของสถูปหรือเจดีย์ก็คือเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของพระวรากายของพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นที่เก็บ นะคะเป็นสถาปัตยกรรมเป็นที่เก็บตำราคัมภีร์พระธรรมคำสอนสำหรับองค์นี้นะคะก็จะมีนี่เลยหัวใจสุตระ แทนค่าก็คือเป็นพระธรรมคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ นะคะก็คือบรรจุไว้อยู่ด้านบนจะมีมนต์เล็กๆให้ดู เห็นไหมคะจะ มนจะเป็นมนต์เล็กๆม้วนอยู่นะคะ นี่สัญลักษณ์ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์แล้วก็หยดน้ำนะคะ ในแต่ละสัญลักษณ์จะมีความหมายที่มีเขียนบอกอธิบายไว้นะคะ บัลลังก์ฉัตรแล้วก็ตรงกลางนี้ ก็ยิงเลเซอร์ด้วยพระศากยมุนีนะคะสวยงามมากนี้เป็นช่องบรรจุ2ชั้น นะคะ หนักมาก สำหรับรูปลักษณ์นี้นะคะประมาณความสูง32เซนติเมตรมีช่องบรรจุ2ชั้น นะคะ น้ำหนักเนี่ยบอกเลยว่าประมาณ 3.8 กิโลกรัมสำหรับพระสถูปรูปทรงกลิ่นอายวัชรยานนะคะตรงนี้ไม่ได้เป็นฝาบิดเกลียวนะคะก็คือเป็นไว้สำหรับ วางไว้นะคะตั้งวางไว้ ก็เหมาะสำหรับว่าท่านใดที่ต้องการที่จะนำพระธาตุนำมาบรรจุชั้นล่างนะคะเป็นอรหันตธาตุทั้งบนก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ พระบรมสารีริกธาตุก็ได้เลยนะคะมีช่องบรรจุ2ชั้นตรงนี้ก็คือเป็นช่องบรรจุอีกชั้นหนึ่ง นี่ค่ะ ชั้นที่1และชั้นที่2สวยงามค่ะคือสำหรับรูปลักษณ์นี้นี่เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะคะลูกค้าชอบมากนะคะนำไปถวายวัดหรือว่านำไปบรรจุนี่ก็ทรงคุณค่ามากๆนะคะเป็นงานแก้วหมดเลยนะคะ สวยแล้วก็งานเกรดหนามากๆเห็นไหมคะงานแก้วทุกคือทั้งชิ้นเลยเป็นงานทำจากแก้วหมดเลยค่ะ นะคะยกเว้นตรงฝาบิดเกลียวตรงนี้นะคะเป็นโลหะ นะคะงานคุณภาพ โอเคทีนี้ถัดไป นี่ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะคะนี่ก็จะเป็นดอกบัวแก้วนะคะ รูปทรงนี้สวยมากเดี๋ยวเอาองค์นี้ออกก่อน นี่ จะมีความสง่างามนะคะฐานนี้เป็นดอกบัว เห็นไหมคะ ดอกบัวรองรับด้วยภาชนะโดมนะคะและที่สวยเลยก็คือตรงนี้ นี่ก็คือเป็นฝา แค่เฉพาะฝานี้ก็โอ้โหอลังการมาก จำลองฝานี้เป็นเหมือนสถูปนะคะทรงน้ำเต้า สวย เจรไนเหมือนเพชรด้านบน เห็นไหมคะ สวยงาม นี่เลยข้างในก็แบบโอ้โห เจรไนออกมา งานใสปิ้งเลยค่ะ <laughs> งานข้อดีของคริสตัล K9 ของเขาคือเทคโนโลยีของเขานี่คือล้ำมากๆนะคะงานของเขาเนี่ยคือจะไม่ขุ่นแก้วจะไม่ได้มีความขุ่นแล้วก็อยู่ได้นาน ราคาสำหรับความสูงนี่น่าจะ อยู่ที่27นะประมาณ27ราคาสำหรับองค์นี้ราคาจะลงมาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะช่องบรรจุก็เยอะเลยนะคะนี่ ช่องบรรจุเยอะเยอะเลยค่ะ สวยค่ะ ทีนี้ถัดไปรูปทรงนี้กลิ่นอายแบบหอปราสาท นี่ค่ะ นี่หอปราสาท หอปราสาทจะมี2ไซส์นะคะ 18.5 กับไซส์ 22 นะคะเดี๋ยวรีวิวไซส์ใหญ่ ที่ว่าหอปราสาทนะคะก็คืออันนี้คือรูปลักษณ์ดอกบัวนะคะ ดอกบัวหรือทรงทนาน ทับพุ่มเข้าบินแต่ว่าด้านบนเนี่ยมีกลิ่นอายแบบทรงพาโกด้าหรือว่าหอปราสาท ที่มีกลิ่นอายแบบเหมือนราชวงศ์ฮั่นนะคะในสมัยดั้งเดิมนี่เลย นะคะ7ชั้น นะคะสวยงามมากนะคะเปรียบเหมือนเป็นเศวตฉัตรหรือว่าเป็นชั้นที่แบบรองรับองค์พระธาตุ นะคะนี่ก็จะเป็น โลหะวัสดุเกรดงานคุณภาพนะคะสวยแปดเหลี่ยมมีความหมายที่ดีข้างบนก็เป็นหยดน้ำเป็นกะโหลก มีสวยค่ะ องค์เล็กก็เหมือนกันนะคะต่างกันตรงขนาด นี่ก็คือ พระสถูป ในหลากหลายรูปแบบ นะคะในช่วงเทศกาลที่กำลังใกล้มาถึงท่านใดที่กำลังมองนะคะที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุหรือว่าตั้งใจที่อยากจะนำไปถวายวัดนะคะก็ลองดู ในรูปทรงต่างๆชื่นชอบแบบไหนนะคะลองมาทักส่งรูปมาทักดูได้นะคะเพราะว่าในแต่ละรูปลักษณ์เราจะมีอัดคลิปอธิบายนะคะ ว่าอันนี้มีเรื่องราวความเป็นมาหรือว่ามีรายละเอียดของตัวสินค้าแต่ละอย่างเป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ